สวัสดีค่ะคินฐิตินะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับทองทรงสี่เหลี่ยมงานร้านเท้งปกเกล้านะคะทอจุดปกเกล้าเลยนะคะ มีพี่ท่านหนึ่งมาแบ่งปันให้พร้อมกับเหรียญเต่าสุขใจเนื้อทองแดงนะคะ ต้องขอบคุณพี่ท่านนี้มากๆเลยนะคะ ก็ตลับใบนี้นะคะ ใส่เป็นพระปากน้ำรุ่น4ได้นะคะ เป็นหน้าจอตรงเลยนะคะ เป็นตรงในสเปคเลยนะคะ ก็คือหน้าจอตรงแล้วก็นอกจากใส่พระปากน้ำรุ่น4เนี่ยหรืออาจจะใส่เป็นพระรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ เป็นงานร้านดังนะคะ เท้งปกเกล้าเป็นมือสองนะคะ ก็จะประหยัดค่าแรงค่าซีไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็งานของเขานะคะ สีของทองต่างๆ คือขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ แล้วใบนี้นะคะ น้ำหนักก็คือ 20 กว่ากรัมเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็ปิดสนิทดี การแกะลายต่างๆ คือเนียนสวยนะคะ ชืบนี่รีรันอีกรอบ นะคะ สีเนียนสวยเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ แกะลายเดียวกันเลยทั้งสองด้าน แล้วก็มีหมุดนะคะ ที่ใช้ในการเปิดปิดนั่นเองนะคะโหปิดสนิทมาก งานร้านเท้งปกเกล้าคือขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ก็ท่านไหนมีงานตลับทองร้านเท้งปกเกล้านะคะ หรือจะเป็นร้านอื่นๆ พรประภา ศักดา รัตนโกสินทร์เจริญศิลป์นะคะ คินฐิติยินดีรับซื้อนะคะ ก็นี่เลยชอบมากๆนะคะ งานตลับทองมือสองงานเก่าอย่างเงี้ยชอบมากนะคะ แล้วก็ห่วงต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่นะคะ แล้วก็ห่วงหนาๆเลยนะคะ ด้านบนปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ บานพับต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีฉีกขาดค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ลาย signature ของเขาลายพระพิฆเนศนะคะ แกะลายเนียนมากนะคะ นี่คือความแบบเป็น signature ความ unique ของร้านเท้งปกเกล้านะคะ นี่เส้นต่างๆคือละเอียดนะคะ สวยงาม ชื่อเป็นตลับทองนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้ตามหาเนื้อคู่นะคะ ก็เดี๋ยวคินจะวัดขนาดนะคะ เดี๋ยวคินวัดขนาดชึบชึบชึบเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าเปิดอ๋อน้องค่อนข้างแน่นแต่ว่าไม่เป็นไรคินวัดขนาดไว้แล้วนะคะ ด้านในนะคะ ขนาดความกว้างด้านใน กว้างตรงกลางด้านในนะคะ อยู่ที่ 2.1 เซนแล้วก็สูงด้านในนะคะ ด้านในจะมีฉากกั้นนะคะ จากฉากกั้นมาลงมาด้านล่างเนี่ยอยู่ที่ 2.7 เซนค่ะ แล้วก็ขนาดความกว้างที่หน้าจอนะคะชึบชึบชึบขนาดความกว้างที่หน้าจออยู่ที่ 1.8 เซนแล้วก็ขนาดความสูงของหน้าจออยู่ที่ 2.5 เซนนะคะ ก็ท่านไหนนะคะ เรียกว่าใบนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งใบนี่น้ำหนักอยู่ที่ 24.16 กรัมนะคะ 20 กว่ากรัม 24.16 นะคะ ใส่เป็นพระปากน้ำรุ่น 4 นะคะ หรือจะเป็นพระรุ่นอื่นๆ ก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ท่านไหนมีใส่ได้นะคะ ประหยัดได้ไปได้เยอะเลยนะคะ งานร้านเทคปกเก้ามือสองไม่มีค่าแรงค่าซีนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยค่ะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนหรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่ง สอบถามได้ทาง LINE @TK666 หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติหรือด่วนโทร 0899866685 นะคะ ร้านอยู่ชั้น 3 ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานร้านอยู่โซนใหม่ตรงกลางเลยค่ะ ร้านเปิดทุกวันเผื่อท่านไหนอยากมาแบ่งปันตลับทองกรอบทองพระทองคำพระเครื่องคินฐิติยินดีรับเช่านะคะ วันนี้คินฐิติขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ